นิทานสอนใจ เรื่อง ผัวดีแต่เมียชั่ว
กาลครั้งหนึ่งในอดีตนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าใหญ่ ที่ซึ่งเสียงนกกาและลมพัดรวงข้าวเป็นดนตรีขับกล่อม มีเรือนไม้เล็กๆ หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ริมลำคลอง ที่นั่นเป็นที่อยู่ของสามีภรรยาคู่หนึ่ง นามว่า เจ้ากลั่น และสะอิ่ง เจ้ากลั่นเป็นชายหนุ่มรูปร่างผอมบาง แต่แข็งแรง ใบหน้าซื่อๆ เจ้ากลั่นมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ไม่เคยเกี่ยงงานหนักเบา ไม่ว่าจะใครจ้างให้ไปถางหญ้าในไร่นา หรือตัดต้นไม้ใหญ่ที่ล้มขวางทาง หรือแบกหามเข้าของหนักๆ เข้าไปในหมู่บ้าน เจ้ากลั่นก็รับทำหมดด้วยความเต็มใจ เพราะเขารู้ว่าทุกแรงที่ออกไป คือเงินทองที่จะนำมาเลี้ยงดูครอบครัวของเขา แต่เบื้องหลังความแข็งแกร่งของเจ้ากลั่นนั้น กลับมีชีวิตที่แสนน่าสงสารที่ซ่อนอยู่ภายในเรือน สะอิ่งภรรยาของเจ้ากลั่น เป็นหญิงรูปร่างใหญ่ มีเนื้อ มีหนัง ใบหน้าตึงเครียดอยู่เสมอ นางเป็นคนมีบุคลิกชอบข่มสามี วางตัวใหญ่ในบ้าน นางเชื่อว่า หน้าที่ของผู้หญิงคือการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างภายในครัวเรือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินทอง ทุกสตางค์ที่เจ้ากลั่นหามาได้จากการรับจ้างทำงานหนัก นางสะอิ่งจะเก็บเอาไว้กับตนเองเสียหมด เจ้ากลั่นจะไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่สตางค์แดงเดียว นางสะอิ่งจะให้เงินใช้เฉพาะที่จำเป็นจริงๆเท่านั้น และมักจะควบคุมทุกการใช้จ่ายอย่างเข้มงวด แม้สะอิ่งจะทำหน้าที่ดูแลงานเรือน และทำกับข้าวรอสามีกลับมาจากทำงานทุกวัน แต่การกระทำของนางกลับเต็มไปด้วยความตระหนี่ถี่เหนียวจนเกินเหตุ สำหรับอาหารของเจ้ากลั่น มักจะมีแต่ของง่ายๆ ราคาถูกๆ เช่น ผักลวกจิ้มน้ำพริกผัก ผัดผักใส่แค่เกลือกับน้ำปลา หรือบางวันก็มีเพียงข้าวกับปลาทูเค็มตัวเล็กๆ เท่านั้น ที่สำคัญคือ ไม่เคยมีเนื้อสัตว์ หรืออาหารบำรุงกำลังที่จะช่วยชดเชยเรี่ยวแรงที่เจ้ากลั่งใช้ไปกับการทำงานหนักตลอดทั้งวันเลย กินง่ายๆก็พอแล้วเจ้ากลั่น อย่ามัวแต่คิดเรื่องกินให้สิ้นเปลืองนักเลย นี่แหละกับข้าวบ้านๆของเรา ไม่ต้องไปหาของแพงๆมาใส่ท้องให้เสียเงิน สะอิ่งมักจะกล่าวกับเจ้ากลั่นด้วยน้ำเสียงกระด้าง เมื่อเจ้ากลั่นมองสำรับที่เรียบง่าย สะอิ่งมักจะพูดจากับเจ้ากลั่นด้วยน้ำเสียงที่ห่างเหิน กระด้างกระเดื่อง ราวกับมะนาวไม่มีน้ำ ไม่มีความอ่อนโยน ไม่มีความห่วงใย เธอจะสั่งเจ้ากลั่นเหมือนสั่งลูกน้อง และไม่เคยให้กำลังใจเขาเลยแม้แต่น้อย วันนี้ได้เงินมาเท่าไหร่ล่ะ รีบเอามาให้ข้าให้หมด อย่าได้คิดเก็บเอาไว้เองเชียว รีบไปทำงานให้มันคุ้มค่าหน่อย อย่ามัวแต่ชักช้า เงินทองหายากนัก เจ้ากลั่นได้แต่ก้มหน้าก้มตากินข้าวไปเงียบๆ ไม่ปริปากโต้ตอบ เพราะเขารู้ดีว่า หากพูดอะไรไป ก็จะยิ่งถูกสะอิ่งด่าทอด้วยถ้อยคำที่รุนแรงกว่าเดิมอีก ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงต่างก็รู้ดีถึงพฤติกรรมของนางสะอิ่ง พวกเขาเห็นเจ้ากลั่นทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดเย็น ด้วยร่างกายที่แข็งแรง แต่ก็มักจะดูผอมไปบ้าง และเห็นเขาแบกหามข้าวของด้วยใบหน้าอ่อนล้า เมื่อได้ยินคำพูดของสะอิ่งที่กระด้างกระเดื่องกับสามี ก็ยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกน่าสงสารเจ้ากลั่นจับใจ บางครั้งเมื่อเจ้ากลั่นไปรับจ้างทำงานในบ้านชาวบ้าน คนใจดีก็จะแอบแบ่งปันอาหารดีๆ ให้เจ้ากลั่นกิน เจ้ากลั่นก็จะกินอย่างเอร็ดอร่อยและขอบคุณอย่างซาบซึ้งใจ น่าสงสารเจ้ากลั่นนัก ทั้งทำงานหนักไม่เคยได้กินของดีๆ แถมยังต้องทนฟังคำพูดของสะอิ่งที่ราวกับคมมีดบาดใจ แม่ค้าในตลาดมักจะซุบซิบกัน สะอิ่งนั้นงามแต่รูป แต่ใจคอช่างกระด้างกระเดื่องนัก ไม่รู้จักปรนนิบัติผัวให้ดีเลย ชายชาวบ้านที่จ้างเจ้ากลั่นไปช่วยงานก็มักจะถอนหายใจ เจ้ากลั่นเองก็รู้สึกได้ถึงสายตาของชาวบ้านที่มองมาด้วยความเห็นใจ เขาก็รู้สึกอับอายบ้าง แต่เขาก็ยังคงอดทนต่อไป เพราะเขายังคงรักสะอิ่ง แม้ว่าสะอิ่งจะไม่เคยแสดงความรักหรือความห่วงใยต่อเขาเลยก็ตาม เจ้ากลั่นหวังว่าวันหนึ่งสะอิ่งจะเปลี่ยนไป จะมองเห็นความดีและความเสียสละของเขาบ้างสักที เขาเชื่อว่าความรักของเขาสักวันหนึ่งจะสามารถละลายหัวใจที่แข็งกระด้างของนางสะอิ่งได้ เขาทำงานหนักต่อไปทุกวันด้วยความหวังอันริบหรี่ แต่ก็ไม่เคยปริปากบ่นให้ใครได้ยินถึงความทุกข์ใจของตนเองเลย นั่นคือชีวิตประจำวันของเจ้ากลั่น ช่างรับจ้างผู้แข็งแรง แต่แสนน่าสงสาร ที่ถูกภรรยาข่มเหงและตระหนี่ทีเหนียว จนไม่เหลือเรี่ยวแรงจะต่อสู้กับชีวิตที่หนักหนาสาหัสนี้
หลายเดือนผ่านไป เจ้ากลั่นยังคงใช้ชีวิตในความเงียบงันและความอดทน ภายใต้การควบคุมของสะอึ้ง เขาทำงานหนักทุกวัน ด้วยแรงกายที่เริ่มอ่อนล้าเพราะอาหารที่ขาดการบำรุง และความท้อแท้ที่สะสมจากคำพูดที่เย็นชาของภรรยา วันหนึ่ง ขณะที่เจ้ากลั่นกำลังลับพระ เตรียมออกไปรับจ้างถางป่า ก็มีชายหนุ่มผู้หนึ่งเดินยิ้มเข้ามาที่บริเวณเรือน เจ้ากลั่นเงยหน้ามอง แล้วดวงตาก็เป็นประกายด้วยความดีใจ สีทอง เกลอเก่าของข้า เจ้ามาได้อย่างไรกันนี่ เจ้ากลั่นร้องขึ้น พร้อมกับโผเข้ากอดชายผู้นั้น สีทอง คือเกลอเก่าของเจ้ากลั่น ที่เคยทำงานรับจ้างแบกหามด้วยกันเมื่อหลายปีก่อน ก่อนที่ต่างคนต่างจะแยกย้ายกันไปตามทางของตน สีทอง มีรูปร่างหน้าตาดีกว่าเจ้ากลั่นอย่างเห็นได้ชัด ผิวพรรณผ่องใสกว่า มีรอยยิ้มที่ชวนมอง และวาจาที่อ่อนหวานน่าฟัง สะอึ้งที่ได้ยินเสียงเอบอะ ก็เดินออกมาจากครัว เมื่อนางเห็นสีทอง ก็หยุดชะงักไปชั่วขณะ นางแอบสำรวจรูปร่างหน้าตาของสีทอง ตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วก็เกิดความรู้สึกพึงพอใจอยู่ลึกๆในใจ เจ้ากลั่นรีบเชื้อเชิญเพื่อนเข้ามาในเรือน มาเถิดสีทอง เราไม่ได้พบกันนานแล้ว เข้าไปดื่มกินพูดคุยกันสักหน่อยเถิด สิ่งที่ทำให้เจ้ากลั่นประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง คือท่าทีของนางสะอึ้ง เมื่อรู้ว่าสีทองเป็นเพื่อนรักของเจ้ากลั่น สะอึ้งก็แสดงความเอาใจใส่ในการต้อนรับอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน นางรีบเดินเข้าครัวไปทำกับข้าวชุดใหญ่ อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนให้นายกลั่นกินเลย นางทั้งแกงเนื้อใส่กะทิ ทำปลาเผาตัวโตๆ และยังนำเหล้ายาปลาปิ้งที่เก็บไว้มาต้อนรับสีทองอย่างเต็มที่ พี่สีทองคงเหนื่อยนัก มานั่งพักก่อนเจ้าค่ะ นางสะอึ้งเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานผิดปกติ พร้อมทั้งส่งยิ้มให้สีทอง เจ้ากลั่นมองพฤติกรรมของภรรยาด้วยความแปลกใจอย่างยิ่ง แต่เขาก็คิดเข้าข้างตัวเองว่า สะอึ้งคงคิดได้แล้วว่าการมีแขกมาเยือนถึงเรือนต้องให้เกียรติและดูแลให้ดี เจ้ากลั่นรู้สึกดีใจที่ในที่สุดสะอึ้งก็แสดงความใจกว้างออกมาบ้าง แม้แต่กับผู้อื่นก็ตาม สีทองกล่าวชมเชยสำรับอาหารอย่างออกรส และเอ่ยชมเชยเจ้ากลั่นว่า เจ้ากลั่นเอ๋ย เจ้าช่างมีวาสนานัก มีเมียดีเช่นนางสะอึ้งนี้ ที่ดูแลเอาใจใส่เพื่อนฝูงของเจ้าได้ดีถึงเพียงนี้ ข้าอิจฉาเจ้ายิ่งนัก เมื่อได้พูดคุยกัน สีทองก็เล่าให้เจ้ากลั่นฟังว่า เขาเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งนี้ เพื่อหางานทำแต่ก็ยังไม่มีที่ซุกหัวนอน และกำลังจะไปขออาศัยอยู่กับญาติที่ห่างไกลออกไป ทันใดนั้นเอง นางสะอึ้งก็รีบเอ่ยปากขึ้นมาทันที ไม่จำเป็นต้องลำบากไปถึงที่นั่นดอกเจ้าค่ะพี่สีทอง ในเมื่อท่านเป็นเกลอเก่าของเจ้ากลั่น ก็ไม่ต่างจากญาติพี่น้องของเรา เรือนของเรามีห้องหับว่างอยู่ ท่านพักอยู่ที่นี่ซะก่อนเถิดเจ้าค่ะ จนกว่าจะได้งานและได้ที่อยู่เป็นหลักแหล่ง เจ้ากลั่นรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของภรรยา เขาเห็นด้วยเพราะสงสารเพื่อน และรู้สึกเป็นดีที่สะอึ้งแสดงความเมตตา ใช่แล้วสีทอง เจ้าพักอยู่กับพวกเรานี่แหละ อยู่ร่วมกันช่วยกันทำงานจะดีกว่า สีทองดีใจอย่างยิ่ง เขากล่าวขอบคุณเจ้ากลั่นและสะอึ้งยกใหญ่ แล้วยิ้มให้สะอึ้งด้วยความซาบซึ้งใจ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา สีทองก็ได้เข้ามาพักอาศัยอยู่ในเรือนของเจ้ากลั่น ทุกวันเจ้ากลั่นและสีทองก็จะออกไปทำงานรับจ้างด้วยกัน หากมีงานถางป่าหรือตัดไม้ที่ต้องใช้แรงงานหลายคน พวกเขาก็จะเหมาทำกันสองคน ทำให้ได้เงินเพิ่มมากขึ้น เงินทองที่ได้มาจากการทำงานหนักของชายทั้งสอง นางสะอึ้งก็ยังคงเก็บในส่วนของเจ้ากลั่นจนหมดเหมือนเดิม ไม่มีเหลือให้เจ้ากลั่นได้ติดตัวไว้ใช้สอยเลย แต่สำหรับสีทอง นางสะอึ้งก็ดูแลเขาเป็นอย่างดี และไม่เคยเรียกร้องเงินทองจากเขาเลย เจ้ากลั่นทำงานหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยความหวังว่า เงินทองที่มากขึ้นจะทำให้สะอึ้งมีความสุข และเขาไม่ได้สังเกตเลยว่า สายตาที่สะอึ้งมองสีทองนั้น ไม่ใช่สายตาที่เจ้าของบ้านมองเพื่อนของสามี แต่เป็นสายตาที่แฝงไว้ด้วยความพึงพอใจและเสน่หาที่เริ่มปะทุขึ้นทีละน้อย
นับตั้งแต่สีทองเข้ามาอาศัยอยู่ใต้ชายคาเรือนของเจ้ากลั่น ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับสะอิ่งก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างลับๆ นางสะอิ่งมักจะทำดีกับสีทองอย่างเปิดเผย ซึ่งแตกต่างจากที่นางปฏิบัติก่อเจ้ากลั่นผู้เป็นสามีอย่างสิ้นเชิง นางจัดหาอาหารดีๆ มาบำรุงสีทองอยู่เสมอ พูดจากับเขานุ่มนวลอ่อนหวาน และเอาอกเอาใจเขาในทุกเรื่องที่สีทองต้องการ สีทองเองก็ชอบที่นางสะอิ่งให้ความสนใจและดูแลเขาดีกว่าเพื่อนรักของเขาที่นางทำเหมือนคนใช้ เขายอมรับความรู้สึกเสน่หาที่สะอิ่งมอบให้ และตอบรับมันด้วยความเต็มใจ
เมื่อวันเวลาผ่านไปไม่นาน ความสนิทสนมก็แปรเปลี่ยนเป็นความลุ่มหลง สะอิ่งกับสีทองก็แอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันลับหลังเจ้ากลั่น บางคืนที่เจ้ากลั่นกลับจากทำงานหนักมาด้วยความเหนื่อยล้าจนหลับไหลไปอย่างรวดเร็ว นางสะอิ่งก็จะรีบย่องออกจากห้องนอนของสามีไปหาเจ้าสีทองที่ห้องพักที่นางจัดให้ บางคราวเมื่อมีงานรับจ้างที่ต้องเดินทางไปต่างหมู่บ้านและต้องค้างคืน เจ้าสีทองก็จะแซงทำเป็นป่วย โดยมีสะอิ่งช่วยปกปิด เจ้ากลั่นผู้ซื่อสัตย์จึงต้องออกเดินทางไปทำงานคนเดียวอย่างโดดเดี่ยว ส่วนสีทองกับสะอิ่งก็มีความสุขกันอยู่ที่เรือนอย่างสบายใจ บางทีสะอิ่งกับสีทองก็พากันออกไปทอดแหหาปลา หรือเก็บผักตามลำคลองด้วยกัน แม้จะเป็นกิจกรรมที่ดูเรียบง่าย แต่ความสนิทสนมที่เกินงามของทั้งคู่ก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของชาวบ้านไปได้ เสียงซุบซิบนินทาเริ่มแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน บ้างก็ตำหนิสะอิ่งว่านอกใจสามีผู้ซื่อสัตย์ บ้างก็ตำหนิสีทองว่าเป็นเพื่อนทรยศที่สมคบคิดกับเมียเพื่อน เจ้ากลั่นมักจะได้ยินคนในหมู่บ้านซุบซิบกัน เรื่องของเจ้าสีทองกับเมียของเขาที่คบหากันเกินงาม เจ้ากลั่นไม่ได้โวยวาย แต่เขาเงียบและคอยสังเกตเรื่องราวในเรือน เมื่อเขารู้และมั่นใจว่า เพื่อนเก่ากับเมียรักกำลังหักหลังเขาอยู่ เขาก็รอเวลาที่จะจัดการเรื่องนี้เสียที ในคืนหนึ่ง เจ้ากลั่นแกล้งหลับไหล นางสะอิ่งก็รีบออกห้องไปเช่นเคย นางไปหาเจ้าสีทอง พลอดรักกันอย่างมีความสุข แต่เมื่อเจ้ากลั่นเปิดประตูไปพบเจอกับภาพบาดใจ เขากลับเงียบและเดินหนี สีทองและสะอิ่งตกใจมาก รีบตามเจ้ากลั่นออกไป สีทองก็ไม่อาจทนอยู่กับความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจได้อีกต่อไป เขารู้สึกว่าตนเองได้ทรยศความดีของเพื่อนรักอย่างร้ายกาจ เขาตัดสินใจที่จะจากไปจากเรือนนี้ เพื่อให้เจ้ากลั่นและสะอิ่งได้กลับไปใช้ชีวิตกันตามลำพัง ข้าผิดเองเพื่อนเกลอ ข้าขอโทษ ข้าจะออกไปจากที่นี่ สะอิ่งได้ยินก็รีบเดินเข้ามาหาสีทองด้วยสีหน้าตื่นตระหนก ไปไม่ได้นะเจ้าค่ะพี่สีทอง หากเจ้าไปข้าก็จะขอตามไปด้วย ชีวิตนี้ข้าอยู่ไม่ได้หากไม่มีท่าน นางสะอิ่งเมื่อเห็นท่าทีจริงจังของสีทอง นางก็รู้ทันทีว่า นางรักสีทองไปเสียแล้ว นางไม่ต้องการใช้ชีวิตกับเจ้ากลั่นอีกต่อไปแล้ว นางโกรธแค้นเจ้ากลั่นที่ทำให้ชีวิตนางต้องตกระกำลำบากด้วยความตระหนี่ของนางเอง นางหันไปทางเจ้ากลั่นด้วยสีหน้าเฉยชา เจ้ากลั่น ข้าเบื่อชีวิตที่อยู่กับเจ้า ข้าเบื่อชีวิตที่ต้องคอยระมัดระวังเงินทองทุกบาททุกสตางค์ ข้าไม่ต้องการอยู่กับเจ้าอีกแล้ว ข้าจะทิ้งเจ้าไปอยู่กับพี่สีทอง เจ้ากลั่นยืนนิ่งอึ้งในถ้อยคำที่บาดลึกถึงขั้วหัวใจ แม้ว่าเขาจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของสะอิ่งมานาน แต่คำพูดที่ถูกพ่นออกมาอย่างใจร้าย ก็ทำให้เขาเจ็บปวดอย่างที่สุด เขามองหน้าสะอิ่งและสีทองสลับกัน ไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่ง เจ้ากลั่นก็ยิ้มออกมาอย่างเศร้าสร้อย ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความเสียใจ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความเด็ดเดี่ยว เอาเถิดสีทอง ในเมื่อเมียรักของข้าเลือกเจ้า ข้าก็จะไม่ห้าม เจ้ากลั่นกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ ข้าขอยกนางสะอิ่งให้เป็นเมียของเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้เจ้าดูแลนางให้ดีกว่าที่ข้าดูแลนางได้ สีทองรู้สึกผิดจนพูดไม่ออก ส่วนสะอิ่งนั้นกลับดีใจ นางรีบเก็บข้าวของของตนเองอย่างรวดเร็ว โดยไม่เหลียวแลเจ้ากลั่นเลยแม้แต่น้อย ในเช้าวันรุ่งขึ้น สะอิ่งและสีทองก็เก็บผ้าผ่อนออกจากเรือนของเจ้ากลั่นไปอย่างเงียบๆ โดยทิ้งให้เจ้ากลั่นต้องเศร้าเสียใจอยู่เพียงลำพัง เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นหลากหลาย บางคนก็ดีใจกับเจ้ากลั่น ที่ในที่สุดเขาก็พ้นจากเมียใจดำและตระหนี่ถี่เหนียวที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของสามี บางคนก็ด่าทอสะอิ่งกับสีทอง ที่หักหลังและเนรคุณต่อเจ้ากลั่นผู้ซื่อตรงอย่างไม่อายฟ้าดิน เจ้ากลั่นยังคงทำงานหนักต่อไปเช่นเดิม แต่ภายในใจเขารู้สึกเหมือนถูกตีด้วยค้อนหนักนับพันครั้ง เขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดของการถูกทรยศ แต่ลึกๆแล้ว เขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองได้หลุดพ้นจากพันธนาการของวาจาที่เฉือดเฉือน และความตระหนี่ที่ทำให้ชีวิตเขาแห้งแล้งมานาน ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นด้วยความไม่ซื่อสัตย์ ความเห็นแก่ตัว และความไร้ความเคารพต่อสามีผู้ซื่อตรง ย่อมจบลงด้วยการทรยศและทิ้งบาดแผลไว้เบื้องหลังเสมอ หลังจากที่สะอิ่งและสีทองได้ทิ้งเจ้ากลั่นผู้ซื่อตรงไว้เบื้องหลัง และพากันไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความลุ่มหลง สะอิ่งก็คิดว่านางจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับชายหนุ่มรูปงามที่นางรัก แต่ความจริงที่โหดร้ายก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว สีทองไม่เหมือนกับเจ้ากลั่นเลยแม้แต่น้อย เมื่ออยู่กินกันแล้ว ความดีงามที่สะอิ่งเคยแสร้งทำเพื่อต้อนรับสีทองก็มลายหายไป นางเริ่มใช้นิสัยเดิมๆในการควบคุมและข่มขู่สามี ทำตัวเป็นใหญ่ในบ้าน และเรียกร้องเงินทองจากสีทอง เช่นเดียวกับที่นางเคยทำกับเจ้ากลั่น
แต่สีทองไม่ใช่เจ้ากลั่น เมื่อนางสะอิ้งพยายามใช้วาจากระด้างกระเดื่องข่มเขา สีทองก็จะด่าทอนางกลับด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและหยาบคายยิ่งกว่า และเมื่อเขาทำงานหาเงินมาได้ เขาก็มักจะนำไปลงขวดเหล้าจนหมดสิ้น บางวันเมามายจนเกินกว่าจะออกไปทำงานได้ ต้องนอนซมอยู่กับบ้าน เงินทองที่เคยมีจากการที่เจ้ากลั่นนำมาให้นางสะสมไว้ ก็ค่อยๆร่อยหรอลงไปอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสีทองไม่ขยันทำงานเหมือนเจ้ากลั่น และยังใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย สิ่งที่เลวร้ายที่สุด คือเมื่อนางสะอิ้งพยายามห้ามปรามไม่ให้สีทองดื่มเหล้าหรือบ่นเรื่องเงินทอง สีทองก็จะลงไม้ลงมือกับนาง จนเนื้อตัวต้องฟกช้ำดำเขียว นางต้องทนเจ็บตัวด้วยฝีมือของชายที่นางเลือกทิ้งสามีผู้ซื่อตรงมาอยู่ด้วย เวลาผ่านไปเพียงไม่นาน นางสะอิ้งผู้ซึ่งเคยควบคุมเงินทอง และไม่ยอมทำงานหนักใดๆ ก็ต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอย่างแสนสาหัส นางต้องเป็นฝ่ายออกไปหางานรับจ้างทำเสียเอง เพื่อนำเงินมาซื้อข้าวปลาอาหารเลี้ยงดูเจ้าสีทอง ผู้เมามายและเกียจคร้าน นางต้องไปรับจ้างซักผ้า หรือตำข้าวแลกเงินเพียงเล็กน้อย ชีวิตของนางกลับตาลปัตรจากผู้ควบคุมกลายเป็นผู้รับใช้ นางสะอิ้งเริ่มผอมซูบลงอย่างเห็นได้ชัด ใบหน้าที่เคยตึงเครียดด้วยทิฐิ บัดนี้กลับมีรองรอยความเจ็บปวดและความหวาดกลัว นางต้องทำงานหนักกว่าที่เจ้ากลั่นเคยทำเสียอีก แต่มิได้นาซึ่งความสุขใดๆเลย ในที่สุด นางสะอิ้งก็ทนความเจ็บปวดทั้งทางกายและจิตใจไม่ไหว นางคิดถึงคืนวันเก่าๆที่เคยอยู่กับเจ้ากลั่น สามีที่ทำงานหนักไม่เคยบ่น ไม่เคยเถียงนางด้วยถ้อยคำรุนแรง และไม่เคยลงไม้ลงมือทำร้ายนาง ถึงแม้เจ้ากลั่นจะให้เงินค่าใช้จ่ายอย่างจำกัด แต่เขาก็ไม่เคยทำให้ข้าต้องเจ็บตัว หรือต้องตกระกำลำบากทำงานหนักเพียงนี้เลย นางรำพึงกับตัวเอง เรือนที่ว่างเปล่าและความจริงที่สายเกินไปกับความหวังอันริบหรี่ นางสะอิงจึงตัดสินใจหอบสังขารที่ผ่ายผอม และร่างกายที่เต็มไปด้วยร่องรอยการทำร้าย เดินทางกลับมายังหมู่บ้านที่เคยเป็นเรือนรักของตุน หวังจะขอโทษเจ้ากลั่น และขออยู่กินกับเขาเหมือนเดิม แม้จะต้องใช้ชีวิตแบบตระหนี่เหมือนเดิมนางก็ยอม แต่เมื่อนางเดินมาถึงที่ตั้งของเรือนเก่า สิ่งที่นางเห็นคือความว่างเปล่า เรือนไม้เล็กๆนั้นได้หายไปแล้ว มีเพียงพื้นดินที่ถูกไถกลบเป็นแปลงผัก นางสะอิงรีบวิ่งไปถามไถ่เพื่อนบ้านข้างเคียงด้วยความกระวนกระวายใจ คุณยายจ๋า เรือนของเจ้ากลั่นไปไหนเสียแล้วเจ้าคะ แล้วเจ้ากลั่นไปอยู่ที่ไหน เพื่อนบ้านมองนางสะอิ้งด้วยสายตาสมเพชแล้วตอบว่า อ้อ เจ้ากลั่นนะหรือ หลังจากที่เจ้ากับเจ้าสีทองออกไปได้ไม่นาน เจ้ากลั่นก็ขายเรือนหลังนี้ทิ้งไปเสียแล้ว เขาบอกว่าอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่สงบสงบที่ไม่มีใครรู้จักเขาละนะ แล้วเขาไปอยู่ที่ไหนเล่าเจ้าคะ นางสะอิงถามด้วยน้ำเสียงที่หมดหวัง ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาไปอยู่ที่ใด เจ้ากลั่นจากไปอย่างเงียบๆ เขาทิ้งความทุกข์ไว้เบื้องหลังแล้วไปหาความสุขของตนเองแล้วล่ะแม่สะอิ่ง เพื่อนบ้านกล่าวทิ้งท้าย นางสะอิ่งยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ราวกับถูกตีด้วยค้อนหนักซ้ำอีกครั้ง นางไม่มีเรือนจะอาศัย ไม่มีเงินทองติดตัว และไม่มีสามีผู้ซื่อสัตย์คอยปกป้องอีกต่อไป นางต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากยากแค้นตามลำพัง นางนึกถึงความสุขสบายในอดีต เจ้ากลั่น ผู้แข็งแรง ขยันทำงาน ไม่เคยบ่น ไม่เคยเถียงนางด้วยถ้อยคำรุนแรง และไม่เคยลงไม้ลงมือทำร้ายนาง ทำงานหนักเพื่อให้มีเงินทองให้นางเก็บสะสม แต่กว่าที่นางจะคิดได้ว่า ความซื่อสัตย์และความดีงามของสามี คือสมบัติที่มีค่ามากกว่าเงินทองทั้งหมดที่นางเคยเก็บไว้ มันก็สายเกินไปแล้ว กรรมจากการพูดจาทำร้ายจิตใจสามี และการทรยศหักหลังในที่สุด ได้ตามสนองนางอย่างสาสม ทำให้นางสูญเสียทั้งคู่ชีวิต ที่พัก และความสุขในชีวิตไปทั้งหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์ ความขยัน และการให้ความเคารพต่อคู่ชีวิต คือเสาหลักของครอบครัว ความตระหนี่ในวาจาและทรัพย์สิน รวมไปถึงความอกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ระทมในที่สุด เพราะความสุขที่แท้จริงมิได้มาจากการควบคุมผู้อื่น แต่มาจากการให้และการเคารพซึ่งกันและกัน